เชื่อมโลหะทุกระดับด้วยความสะดวกและประสิทธิภาพ ตู้เชื่อม สอง ระบบ STR MIG และ MMA ห้าศูนย์ศูนย์ A ครบชุดพร้อมใช้งาน ไม่ใช้แก๊ส และเหมาะสำหรับทุกงาน สวัสดีค่ะ แนะนำเครื่องมือช่างเชื่อมค่ะ ตู้เชื่อมระบบ MIG และ MMA ที่มีความสามารถเชื่อมทุกระดับของโลหะและมีความสะดวกในการใช้งานดังนี้ค่ะ ยินดีต้อนรับท่านสู่โลกของการเชื่อมโลหะที่มีประสิทธิภาพสูง และความสะดวกในการใช้งานด้วยตู้เชื่อม สอง ระบบ STR MIG และ MMA ห้าศูนย์ศูนย์ A เชื่อมได้ทุกระดับของโลหะ ไม่ว่าจะเป็นเหล็กบางหรือเหล็กหนา และทำให้ไม่ต้องใช้แก๊ส มีอุปกรณ์ครบชุดพร้อมให้บริการทุกความต้องการของคุณ คุณสมบัติหลัก หนึ่ง ระบบ MIG และ MMA สอง รูปแบบในตัวเดียว สามารถเชื่อมได้ทั้ง MIG และ MMA ทำให้มีความหลากหลายในการใช้งาน สอง ความสามารถในการเชื่อม เหมาะสำหรับเชื่อมทุกระดับของโลหะเช่นเหล็ก เหล็กบาง สแตนเลส และอื่นๆ สาม ใช้ลวดได้หลากหลาย สามารถใช้ลวดเชื่อมฟลักคอเหล็กขนาด ศูนย์จุดแปด และ หนึ่งจุดศูนย์ มิล สี่ อุปกรณ์ครบชุด พร้อมสายเชื่อม MIG ยาว สี่ เมตร สายเชื่อม MMA ยาว หนึ่งจุดแปด เมตร สายดินยาว หนึ่งจุดสอง เมตร ลวดเชื่อมฟลักคอเหล็ก ศูนย์จุดแปด มิล หนึ่ง ม้วน และหน้ากากเชื่อมและแปรงลวด ประโยชน์ที่สามารถคาดหวังได้ การเชื่อมทุกระดับของโลหะอย่างมีประสิทธิภาพ ความสะดวกในการใช้งานด้วยอุปกรณ์ครบชุด ไม่ต้องใช้แก๊ส ลดความยุ่งยากในการบำรุงรักษา ความหลากหลายในการใช้ลวดเชื่อม สรุปแล้ว ด้วยความสามารถในการเชื่อมทุกระดับและความสะดวกในการใช้งาน ตู้เชื่อม สอง ระบบ STR MIG และ MMA ห้าศูนย์ศูนย์ A คือตัวช่วยที่ดีที่สุดสำหรับงานเชื่อมของคุณ ไม่ว่าจะเป็นงานเหล็กบางหรืองานเหล็กหนา คุณสามารถทำได้ทุกอย่างโดยไม่ต้องใช้แก๊ส พร้อมให้บริการคุณกับอุปกรณ์ครบชุดที่จะทำให้งานของคุณกลายเป็นเรื่องง่ายและมีประสิทธิภาพ สนใจกดสั่งซื้อสินค้าที่ลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ